คันที่ 1 GY2P 380 ปี 53 แม่ลูกไม่ดั้ม มือเดียว วิ่ง 500,000 กว่าโล ใส่ของได้ 31.8 ตัน ขอแนะนำรถบรรทุกหัวลาก Isuzu GY2P 2553 แม่ลูกไม่ดั้ม สภาพเดิมบาง ป้ายแดง มือเดียวจากศูนย์ ดูแลอย่างดีตลอด เจ้าของเก่าขับเอง รถใช้งานไม่หนัก ดูแลตามระยะ วิ่งมาเพียง 500,000 กว่ากิโลเท่านั้น รับประกันได้เลยครับว่า รถคันนี้พร้อมใช้งานต่อได้ทันที เหมาะสำหรับขนส่งงานหนัก งานทั่วไป เพิ่มกำลังขนส่งได้หลายปีไม่มีปัญหา จุดเด่นของรุ่นนี้คือ สามารถบรรทุกของได้สูงสุดถึง 31.8 ตัน ตอบโจทย์ธุรกิจขนส่งทุกรูปแบบครับ เครื่องยนต์ Isuzu 380 แรงม้า เครื่องยนต์ 6 สูบประหยัดน้ำมัน เกียร์ธรรมดา เปลี่ยนลื่น ไหลดีไม่มีสะดุด เฟืองท้ายสมบูรณ์แน่น ช่วงล่างแน่น แชสซีไม่คด ไม่ผุ ไม่มีการชนหนัก วายยางสภาพพร้อมใช้งานทุกเส้น ลงพื้นได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ ดูแลสภาพมาอย่างต่อเนื่องครับ รายละเอียดกระบะเป็นแม่ลูก ไม่ได้ติดตั้งระบบดัมเหมาะสำหรับงานขนสินค้าทั่วไป ต้องการพื้นที่รับน้ำหนักสูง พร้อมใช้ได้ทันที อุปกรณ์ทุกชิ้นครบ ระบบไฟสัญญาณทำงานสมบูรณ์ครับ เสนอขายในราคา 1,250,000 บาท พร้อมเงื่อนไขพิเศษ สดหรือผ่อนได้ ดาวน์0บาทสำหรับเครดิตดี ฟรีดาวน์ส่งประมาณ 35,000 บาทต่อเดือนนาน 5 ปี สนใจข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการดูรถ สามารถติดต่อคุณวีรัตน์โทร 080 009 9563 รถจอดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี แนะนำสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจซื้อรถบรรทุกมือสอง แนะนำให้เดินทางมาดูรถด้วยตนเอง และตรวจสอบสภาพให้ละเอียดก่อนตัดสินใจโอนเงินทุกครั้งครับ เพื่อความมั่นใจและปลอดภัยในการซื้อขาย คันที่ 2 Mitsubishi Fuso ไอหลง TF 220 ปี 45 สเปครถมาตรฐาน ขับตรงงานหนักพร้อมใช้ เสนอขายรถบรรทุกมือสองรุ่นยอดนิยมจากค่าย Mitsubishi Fuso รุ่นไอหลง TF 220 ปี 45 ซึ่งเป็นรถบรรทุกที่เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในงานขนส่งทั่วไป งานไซต์งานก่อสร้าง หรือธุรกิจโลจิสติก ด้วยโครงสร้างรถที่แข็งแรงและดูแลรักษาง่าย คุณมั่นใจได้ในเรื่องอายุการใช้งานที่คุ้มค่าและประหยัดงบในระยะยาวครับ ในด้านสภาพรถต้องขอชมว่าเจ้าคันนี้ได้รับการดูแลมาอย่างดี เครื่องยนต์อยู่ในสภาพใช้งานได้ปกติ ไม่พบปัญหาเรื่องความร้อนหรือเสียงดังผิดปกติ ระบบเกียร์เปลี่ยนได้อย่างนุ่มนวลทั้งเกียร์เดินหน้าและถอยหลังครับ ยางสวย สภาพพร้อมลุยถนนทั้งเส้นทางในเมืองและนอกเมือง ตัวถังช่วงล่างแข็งแรง ช่วงล่างแน่น ไม่มีอะไรหลวม แชสซีสวย ไม่เจอร่องรอยการซ่อมหรือบวม โครงสร้างหลักยังคงสมบูรณ์ พร้อมใช้งานทันที รวมไปถึงเครื่องปรับอากาศแอร์ครบ ใช้งานได้ดี อากาศเย็นสบายทุกเส้นทางครับ ในส่วนของเอกสารบอกได้เลยว่ามีเล่มทะเบียนพร้อมโอนถูกต้อง มีหมายเลข serial 7393 รถถูกต้องตามระเบียบทุกอย่าง สามารถดำเนินการโอนได้อย่างมั่นใจ สำหรับรายละเอียดกระบะและอุปกรณ์เสริม หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามข้อมูลจากผู้ขายได้เลยครับ เสนอราคาขายสดตามสภาพเพียง 320,000 บาท ราคานี้ต่อรองได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการพูดคุยและตกลงกัน หากสนใจเข้าชมรถ สอบถามรายละเอียด หรือจองคิวเข้าดูรถก่อนตัดสินใจ สามารถโทรติดต่อ 061 528 2497 รถจอดอยู่ในเขตจังหวัดและอำเภอ สามารถนัดหมายเข้าชมตามวันเวลาที่สะดวกได้ครับ อยากแนะนำพี่น้องทุกท่าน หากจะซื้อรถ ขอให้ไปดูรถด้วยตนเอง ตรวจสอบเอกสารและรายละเอียดต่างๆ ให้ดีทุกครั้งก่อนโอนเงิน เพื่อความมั่นใจครับ คันที่ 3 ครับ Isuzu FXZ 23NZ ปี 2013 รถบรรทุก 12 ล้อดัม2เพลา เครื่อง 6SD1 320 แรงม้า ขอนำเสนอ Isuzu FXZ 23NZ ปี 2013 รถบรรทุกมือสองคุณภาพดี รุ่นยอดนิยมในกลุ่มงานขนส่งและงานดัมใช้งานไปเพียง 255,555 กิโลเมตร รถดูแลรักษาอย่างดี สวยเดิมทั้งคัน พร้อมใช้งานทันที เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถบรรทุกขนาดใหญ่ รองรับงานหนักได้หลายรูปแบบ เช่น งานขนทราย กรุงหิน ลากวัสดุอุตสาหกรรม หรือใช้ในแวดวงก่อสร้างทั่วไป มีความคุ้มค่าเรื่องสมรรถนะและความประหยัดครับ รายละเอียดเครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่าง ยาง แชสซี เครื่องยนต์ 6SD1 Turbo 320 แรงม้า มาตรฐานความทนทาน ยอดนิยมในวงการ Isuzu ประหยัดน้ำมัน ดูแลง่าย ให้กำลังสูงต่อเนื่อง ตัวรถมาพร้อมเกียร์ธรรมดา เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล เข้าเกียร์ง่าย ช่วงล่างสมบูรณ์ เกาะถนน ยางทุกเส้นสภาพดีพร้อมลุยงาน แชสซีแข็งแรง ไม่เคยชนหนัก ไม่มีผุให้กวนใจ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องยนต์เพิ่มเติมได้เลยครับ รายละเอียดกระบะอุปกรณ์เสริม ตัวกระบะเป็นดัมสองเพลา แข็งแรง ทนทาน เหมาะกับงานบรรทุกหนัก ดัมไฮดรอลิกขนาดใหญ่ทำงานสมบูรณ์ บรรทุกได้จุใจ พร้อมใช้งานทันที ไม่ต้องซ่อมหรือทำเพิ่ม สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เพิ่มเติมกับผู้ขายได้เลยครับ ราคา 999,999 บาท เบอร์ติดต่อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถได้ที่เบอร์ 061 416 9919 คุณอ้วน รถบรรทุกคันนี้จอดอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา อำเภอเมืองโคราช หากสนใจพูดคุยหรือนัดตรวจสอบสภาพรถด้วยตนเอง แนะนำให้โทรติดต่อก่อนเข้าชมรถจริงครับ แนะนำเพิ่มเติมหากจะซื้อรถบรรทุกมือสอง ควรนัดหมายเพื่อดูรถ ตรวจสอบเอกสารและสภาพจริงก่อนโอนเงินทุกครั้ง เพื่อความมั่นใจครับ คันที่ 4 ครับ Hino FC CJ 140 ปีผลิต สอบถามข้อมูลจากผู้ขายได้ครับ นำเสนอรถบรรทุก Hino FC CJ 140 รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งาน เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถบรรทุก เพื่อใช้ในงานขนส่งทั้งในและนอกพื้นที่ เอกสารเล่มทะเบียนครบถ้วน พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที มั่นใจเรื่องการซื้อขาย ตรวจสอบประวัติย้อนหลังได้ทุกขั้นตอนครับ สภาพตัวรถผ่านการตรวจเช็คและดูแลมาเป็นอย่างดี ตัวถังเดิม สีสวย ไม่มีชนหนัก ตัวรถแข็งแรง ทนทาน จุดเด่นของรุ่นนี้คือความประหยัดน้ำมัน และการดูแลรักษาที่ง่าย อะไหล่หาเปลี่ยนได้สะดวก เหมาะทั้งใช้งานทั่วไปและงานขนส่งเชิงพาณิชย์ ด้วยระบบขับขี่และเบรกที่มั่นใจ พร้อมรองรับน้ำหนักบรรทุกได้เต็มประสิทธิภาพ เอกสารครบ ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อครับ เครื่องยนต์ดีเซลฮีโน่ขนาด 140 แรงม้า ระบบเกียร์มาตรฐาน ห้องเครื่องแน่น เงียบ ไม่มีเยิ้ม ไม่มีควันไหล ประหยัดน้ำมัน ช่วงล่างแน่นหนึบ เบรกดี คุมได้มั่นใจยามถนนลื่น แชสซีแข็งแรง ไม่มีรอยผุ ไม่เคยชนหนัก ยางสภาพพร้อมใช้งานทุกเส้น หมดกังวลเรื่องซ่อมบำรุงระยะใกล้ครับ รายละเอียดส่วนกระบะและอุปกรณ์เสริม สอบถามข้อมูลจากผู้ขายได้ครับ ราคาพิเศษ สนใจสอบถามเพิ่มเติมเพื่อรับข้อเสนอที่ดีที่สุดได้เลยครับ สามารถซื้อสดหรือผ่อน มีไฟแนนซ์รองรับทุกเงื่อนไข อำนวยความสะดวกทั้งเรื่องเอกสารและการดำเนินการครับ ชมรถได้ที่จังหวัดสุโขทัย สนใจติดต่อคุณออย โทร 064 939 069 5303 นัดหมายดูรถ หรือนัดวิดีโอคอลชมรถจริงได้ตลอดเวลา ยินดีให้ข้อมูลอย่างรายละเอียดครับ คำแนะนำสำหรับผู้ซื้อ ก่อนตัดสินใจโอนเงินหรือรับมอบรถทุกครั้ง อย่าลืมนัดหมายเพื่อดูรถจริง ทดสอบสภาพ และตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วน เพื่อความปลอดภัยและมั่นใจในการซื้อขายครับ คันที่ 5 ครับ Isuzu FXZ 360 ปี 2556 พ่วงแม่ลูกดัมสเปคใหญ่ ขออนุญาตนำเสนอรถบรรทุก Isuzu FXZ 360 ปี 56 พ่วงแม่ลูกดัมสเปคใหญ่ เหมาะสำหรับงานหนัก งานขนส่ง หรือขนดินขนหิน ตัวแม่ยาว 6.50 เมตร ตัวลูกยาว 7.20 เมตร ความสูงกระบะ 2 เมตร 40 ความกว้าง 2 เมตร 50 บรรทุกได้สูงสุดถึง 29,200 กิโลกรัม รถบ้านฝากขาย สภาพพร้อมใช้งาน ไม่เคยบรรทุกหนักเกินสเปค มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนครับ ด้านเครื่องยนต์เดิม แรงจัดตามสเปคโรงงาน รอบเดินนิ่ง ไม่มีเสียงดังผิดปกติ ระบบเกียร์สมบูรณ์ทุกฟังก์ชัน เข้าออกง่าย ไม่มีสะดุด คัดชีสวย ไม่มีผุหรือผ่านการชนหนัก ระบบช่วงล่างแน่นไม่โยกคลอน ยางสภาพใช้งานได้ดี พร้อมออกงานทันที ทุกจุดดูแลตามระยะไม่ต้องเก็บงานครับ ตัวกระบะดำทั้งแม่และลูก สภาพสวยไม่บวม ไม่มีผุหรือรอยทะลุ กระบะเปิดปิดได้ปกติ ระบบยกดำขึ้นลงสมบูรณ์ไม่มีรั่วซึม พร้อมลุยงานหนักทั้งในเมืองและต่างจังหวัด เหมาะกับทุกธุรกิจที่เน้นการขนส่งในปริมาณมากครับ ราคาขาย 1,550,000 บาท สามารถสดหรือผ่อนก็ได้ มีไฟแนนซ์ให้คำปรึกษาและจัดไฟแนนซ์ได้ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน เจ้าของฝากขายโดยตรงไม่ผ่านนายหน้า สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 064 970 6263 คุณนุ รถจอดอยู่ที่จังหวัด อำเภอ สนใจนัดดูรถจริงก่อนตัดสินใจได้เลยครับ คำแนะนำสำหรับทุกท่าน ถ้าสนใจซื้อรถ ควรนัดดูรถตัวจริง และตรวจสอบสภาพให้ละเอียดก่อนโอนเงินทุกครั้ง เพื่อความมั่นใจครับ